วันนี้ปตท.มีวิธีประหยัดพลังงานง่ายๆมาฝากกันด้วยนะคะ
นะจ๊ะ
อ่าเพียงแค่เราเนี่ยลงมือทำ
อืม
ก็จะช่วยประหยัดพลังงานประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย
ครับผม
แล้วก็ยังช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยมาฟังกันดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ที่ทำได้นะ
อ่าอย่าง
แล้วก็ที่ ที่ ที่บางคนทำแล้วด้วยนะครับผม
ใช่แล้วอย่างแรกเลยค่ะใช้อินเทอร์เน็ตไปรษณีย์หรือโทรศัพท์แทนการเดินทางด้วยตัวเอง
อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะทำแล้วนะ ในปัจจุบันนี้เพราะว่าหลาย
เนาะ
ๆ คนน่าจะติดต่อผ่านทางไลน์
อ่าโซเชียลมีเดียต่างๆนะสะดวกสบายมากขึ้นสองค่ะไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้เวลาเราไม่ได้ใช้งาน
มากกว่า ถูกต้อง ใช่ อันนี้ยอมรับว่าเคยเปิดทีวีข้ามคืนตอนที่หลับหน้าโซฟา
ก่อนหน้านั้นใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีถ้าเกิดหลับหน้าโซฟาอยู่
อ่าแต่ถ้าเราจะประหยัดก็คือนี่แหละค่ะไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้เวลาเราไม่ได้ใช้งานเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
สามก็คือตักอาหารให้พอดีรับประทานให้หมด
อืม
นะช่วยลดโลกร้อนด้วยสี่คือศึกษาเส้นทางวางแผนก่อนเดินทางช่วยประหยัดเวลาและก็น้ำมัน
ครับผม
ห้าค่ะไปใกล้ๆแนะนำให้เดินไป
อืม
โดยไม่ใช้รถอันนี้ก็ประหยัดแถมได้ออกกำลังกายด้วย
ครับ
นะหกคือยึดหลัก สาม อาร์ พาประหยัดพลังงาน
อืม
Reduce ลดการใช้ Reuse ใช้แล้วใช้ซ้ำ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่
ครับผม
และเจ็ดค่ะร่วมด้วยช่วยกันกับองค์กรที่ทำโครงการอนุรักษ์และประหยัดพลังงานนะคะเพียงแค่ลงมือทำค่ะช่วยกันประหยัดพลังงานได้อย่าลืมนำไปปรับใช้กันได้นะคะสุดท้ายนะคะคุณผู้ฟังผู้ชมคะที่เราอยากจะเน้นย้ำก็คือพลังงานนั้นมีค่าพลังงานมีจำกัดและพลังงานใช้แล้วหมดไปเพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องร่วมมือกันใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่าค่ะ